ให้
อย่าร้องไห้ไปเลย
พี่หมิวร้องไห้แล้ว
ผู้ใดห้องไห้
พี่หมิวอกหักร้องไห้แล้ว
เมื่อกี้พี่นาโนเล่นเอ็มวีด้วยค่ะทุกคน
ไห้อย่างอยู่นะองค์หญิงมีแต่หวกเลย ให้ยังต่อ
เพลงหยังแค่ชอบลืมบ่หรือ
เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจของเราเดี๋ยวเอาเราแบบบอก
โอ้ยเนาะละบ่นแกมาอยู่เด้อค่ะ
มาก่อนได้หน้าได้ไหม
ฮะ
ฮึ
มาก่อนได้หน้าคุณมาช้าได้ใจ
อะไรนะมาก่อนนั่งหน้า
มาก่อนนั่ง
มามาก่อน
อ๋อมาก่อนนั่งหน้าก็นั่งหน้าอยู่ค่ะปกติมานั่งหลังเลยค่ะมักนั่งหน้า
มาสานางหลังมาสานางหลัง
ผู้ใดบ่ฟ้าวจองโต๊ะได้อยู่ข้างหลังไง
บ่ได้ค่ะก็ยังว่าหนูต้องนั่งหน้าอย่างเดียว
หมายถึงว่าเรียกว่าปลาจองโต๊ะได้นั่งข้างหลังแบบ
ค่ะ แม่
แม่นผู้ใดบ่ฟ้าวจองได้นั่งหลังจ้ะ
แบบนั้น แบบแบบเอาเพลงอะไรดี
อันพี่น้องก็ต้องตกใจด้วยค่ะแบบว่าอันมองหน้ากันเฉยๆแต่ว่าไม่มีอะไรเพราะว่าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอ่ะนะคะ
ว่างเปล่า ว่างเปล่ามากใช่ไหม
ว่างเปล่ามากเลยนะคะ <laughs> เมื่อนี้อุ้งอิงก้าวขาออกจากบ้านข้างซ้ายหรือข้างขวา
เราโดดออกมาจากประตูนั่น
โดดออกมา
ป้ามาคือกบแท้ฮะนี่โดดออกมาว่าซั่น
พลังเราหลายแห้งเราโดดขาคู่ออกมาเลย
เออ บักลาน้อย
ทุกคนดูได้สี่พันสามแล้ว
เพลงสาสิลองเพลงสาหรือเพลงไหว
เขาขอแพ้ไหม
ก็สิลองไปฟ้าก็ย้านมันปีนไปฮอดไปต้นมะพร้าวติ
ต้องคันลองไปฝ่าอุ้งอิงต้องเหยียบเก้าอี้ขึ้น
อยาก ห้องแบบไม่พัชรีไหม
เออ
โอ้จังไดเนาะ
แฟนคลับขอแพ้เก่าได้ไหม
แผลเก่าบ่ค่ะจ้ะ
คิดโดนแท้
เดี๋ยว
เพลงหยังดีอุ้งอิงอยากลองเพลงหยัง
อาจารย์อยากฟังเพลงยังคะ
อยากฟังสุเพลงที่อุ๋งอิงร้อง
เออ
อ๋อ
อุ๋งอิงร้องเพลงใดสำหรับไอ้มวนเบิดเลย
พี่พี่เขาบอกว่า
พี่เขาบอกว่า
แฟนคลับบอกว่าขอน้ำหวานร้องคู่อุ๋งอิงสักเพลง
อ่
โอ
หน่อย
้
า
เฮาร้องเพลงเกาะเอ้ยเกาะไก่หอดทั้งฮอนกหกบ่
โอ้
เอาพุละยี่สิบสองตัว
โอ้โห
อันไหนก็ค่ะอดีตนักภาษาคู่
ก็
มีแต่อดีตคู่อยู่นี่
ให้ลองเพลงคู่กับอุ้งอิง
อดีตรักมักสาว
รจนาลาบ้านเนี่ยเขาเขาขอมาได้นี่
เออรจนาลาบานลองได้บ่
เออเอ่ยได้บ่อ๋อเฮาได้อยู่นำกันเนาะจ้ะเนาะ
อ๋อ หลาลองบ่ได้ติ
เออ
มันมันขึ้นจั่งใดก่อคะ
รจนาน้ำตาน้องนา
อ๋อได้ค่ะ
แมนค่ะแมนแมนเมื่อได้ยินคำบัญชา
ขอเหนือเนี่ย
สิเบิ่งซีนเด้อค่ะบัดนี้เด้อ
เปิดเนื้อให้น้องหน่อยเปิดเปิดเนื้อให้น้องหน่อย
ขออนุญาตลองแทนน้องอุ๋งอิ๋งนะคะป๊าดคันบ่แม่นแม่น้อยบอกให้ร้องเพลงนี้ก็บ่ได้ร้องคู่นำเอื้อยเดะนี่
เอ็นดูมาก เป็นเทือแรก
แม่หน่อยสั่งแกะใช่
เป็นเทือแรกอีหลีดีใจหลายน้องว่าเฒ่า
อุ้ย
รจนาน้ำตาน้องนา เมื่อได้ยินคำบัญชาพระบิดาให้ออกจากวัง บ่ต้องการเคยคนเฉยเฉยตระกูลต้อยต่ำอับอายคนเขาเยอะยันได้เคยตัวดำสมยังบ้าใบ ลูกบุญบ่หลายบ่ได้แทนคุณเลี้ยงมา ขอไปอยู่ไร่ป่านากับสามีที่ใครเกลียดชัง ถึงใจนั้นห่วงพ่อกับแม่แค่ไหนก็ตามวันนี้ขอไปตามทางไม่ตายสักวันจะมาแทนคุณลูกขอกราบลาไปกับงอป่าสามีผู้ให้ขออภัยที่ลูกขาดใจเลือกผัวขี้ลายไอ้พ่อขายหน้า เมื่อฟ้าลิขิตคู่ชีวิตลูกเป็นงอป่า ไม่ว่าในวันข้างหน้ากินเผือกแทนปลาลูกลาก็ยอมลูกไปเด้อพ่อลูกขอลาเจ้าเด้อแม่พระคุณของท่านใหญ่แท้แต่หากพ่อแม่เธอทูลบูชา คำว่าสามีเป็นคู่ชีวิตทำบุญร่วมมา ลูกขออยู่นางงอป่าจนกว่าชีวา ลูกจะ ดับสูญ ขนาดว่าลองว่าเป็นได้นี่ ขนาดว่าลองว่าเป็นได้นี่ รจนาล่างบ้านนะคะ ลูกขอกราบลา ไปกับงอป่าสามีผู้ให้ขออภัยที่ลูกขาดใจ เลือกผัวขี้ลายไอ้พ่อขายนา เมื่อฟ้าลิขิตคู่ชีวิตลูกเป็นงอป่า ไม่ว่าในวันข้างหน้ากินเผือกแทนปลาลูกลาก็ยอม ลูกไปเด้อพ่อ ลูกข ขอลาเจ้าเด้อแม่ พระคุณของท่านใหญ่แท้ แต่งอาพ่อแม่เธอทูนบูชา คำว่าสามีเป็นคู่ชีวิตทำบุญร่วมมา ลูกขออยู่นำโลกาจนกว่าชีวา ลูกอยา ดับสูญ
ยังไม่มีอะไรไปเลย ว่าเอา เตอร์หลักขึ้นหอดไปเดียว